สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาทำขิงดองสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งขิงดองนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆเคยกินซูชินะคะ ก็อาจจะเคยเห็นนะคะว่ามีขิงดองไว้กินคู่กันนะคะ โอเคค่ะ พอดีซื้อขิงขิงอ่อนมานะคะ ขิงที่เขาเอามาดองนี่นะคะ ต้องใช้ขิงอ่อนนะคะ ก็เอามาดองอาใส่น้ำส้ม ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ ซึ่ง มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ในที่นี้จะใช้ขิง สี่ร้อยกรัมนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะปอกเปลือกนะคะ เอาที่มันไม่สวยออกนะคะ แล้วก็ตัดให้ได้สัดส่วนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างนะคะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราจะเอามาลวกน้ำนะคะ เราจะไม่ลวกนานนะคะเพื่อนๆ อ่า ลวกประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ อ่า เกลี่ยให้เขาได้ถูกความร้อนให้ทั่วถึงก็ อ่า ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะมาตั้งหม้อนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้ม ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือไปนะคะ แล้วเราก็ต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ หากเพื่อนๆที่คิดอยากจะทำนะ แล้วก็ลองชิมรสดูนะคะ หากไม่ถูกใจอยากเติมรสไหนก็สามารถเพิ่มเติมได้ค่ะ ก็เป็นความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ แต่ขิงดองนะคะ ตามที่เคยได้กินมานะคะ เขาจะมีรสเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนะคะ ตามลำดับค่ะ ส่วนตัวเองที่กินก็แล้วแต่นะคะ เราอยากได้รสไหนนำเราก็สามารถแต่งเติมได้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจากนั้นนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ใช้เวลาครึ่งวันขึ้นไปก็สามารถกินได้แล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ อ่า ได้กินแล้วนะคะ ก็รู้สึกอยากกินซูชิขึ้นมาเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการรับชมแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ